สุดยอดโคเนื้อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนามว่าเคียนีน่าเขาเป็นวัวที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ประเทศอิตาลีและที่สำคัญยังสามารถเลี้ยงได้ดีในประเทศไทยด้วยเพราะเจ้าวัวสายพันธุ์เคียนีน่านี้มีลักษณะเด่นในเรื่องของการทนต่อสภาพอากาศร้อนได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ชื่นชอบวัวที่มีขนาดใหญ่และยังสามารถเลี้ยงได้ดีในประเทศไทยก็ไม่ควรพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะครับวันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับเคียนีน่าเจ้าของสถิติสายพันธุ์วัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกก่อนที่เราจะไปชมกันนะครับอย่าลืมให้กำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและที่สำคัญอย่าลืมแชร์ประสบการณ์ของท่านด้วยการคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับเคียนีน่านะครับเป็นวัวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกมีถิ่นกำเนิดมาจากแคว้นทัสคานีประเทศอิตาลีวัวสายพันธุ์นี้นะครับสามารถทำน้ำหนักได้เกือบ2ตันเลยทีเดียวนะครับในด้านของตัวผู้วัวสายพันธุ์นี้นะครับมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่1.80 เมตรเลยทีเดียวนะครับและยังทำน้ำหนักได้ถึง 1,800 กิโลกรัมส่วนตัวเมียจะสูงอยู่ที่1.60 เมตรนะครับและก็มีน้ำหนักถึง 1,100 กิโลกรัมครับสำหรับตัวเมียซึ่งวัวสายพันธุ์เคียนีน่านี้นะครับมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของขนาดร่างกายที่ใหญ่โตนะครับมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงและมีคุณภาพเนื้อที่มีคุณภาพมากพูดได้ว่าเป็นเนื้อเกรดพรีเมียมเลยก็ว่าได้และที่สำคัญเปอร์เซ็นต์ซากดีด้วยครับผมในช่วงศตวรรษที่ 19 นะครับวัวเคียนีน่าเนี่ยเริ่มมีการถูกพัฒนาสายพันธุ์เพื่อเน้นในการผลิตเนื้อมากยิ่งขึ้นเกษตรกรได้ทำการคัดเลือกพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ที่มีขนาดใหญ่นะครับโตเร็วและก็มีกล้ามเนื้อที่เยอะรวมถึงมีน้ำหนักที่มากด้วยนะครับในการมาเป็นพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ของวัวเคียนีน่านี้นะครับลักษณะเด่นของวัวเคียนีน่าครับแน่นอนว่าต้องมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอยู่แล้วนะครับสามารถมีน้ำหนักได้ถึง 1,800 กิโลกรัมและที่ส่วนสูงเฉลี่ยที่1.80 เมตรเลยทีเดียวนะครับเขามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากมีขนสีขาวหนังหนานะครับและที่สำคัญเขาทนต่อสภาพอากาศร้อนได้ดี นะครับและเปอร์เซ็นต์ซากก็ดีด้วยนะครับเนื้อนี่มีคุณภาพที่เป็นไขมันต่ำนะครับมีความนุ่มและชุ่มฉ่ำเป็นอย่างมากและในปัจจุบันนี้นะครับก็ได้มีเกษตรกรได้เริ่มมีการนำวัวสายพันธุ์เคียนีน่าเนี่ยนะครับเข้ามาเลี้ยงในประเทศไทยกันบ้างแล้วและหลังจากที่เลี้ยงกันมานะครับสังเกตได้เลยนะครับว่าเจ้าวัวเคียนีน่าเนี่ยนะครับมีการปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมในประเทศไทยของเราได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับและสำหรับท่านใดที่สนใจสายพันธุ์เคียนีน่านะครับหรือว่าสนใจที่อยากจะได้น้ำเชื้อนะครับอยากจะได้วัวสายพันธุ์เคียนีน่าเนี่ยไปประดับคอกของท่านนะครับสามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สมาคมผู้เลี้ยงวัวเนื้อแห่งประเทศไทยหรือว่าเข้าไปที่ Facebook ก็ได้นะครับมันจะมีกลุ่มผู้เลี้ยงวัวเคียนีน่าอยู่นะครับก็เข้าไปสอบถามข้อมูลได้หรือว่าเราจะติดต่อไปที่กรมปศุสัตว์เพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับวัวเคียนีน่าได้เช่นเดียวกันนะครับและสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมให้กำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมแชร์ประสบการณ์ของท่านที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ